บ่อยครั้งที่เงื่อนไขและสถานการณ์ คือเครื่องกำหนดวิถีชีวิตของคนเรา และทุกครั้งที่มันเกิด ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เคยมีผู้ใดหลีกหนีมันพ้น
ไปเลย
ประโยคดังกล่าว แม้มันจะไม่ใช่กฎเกณฑ์แห่งการดำรงชีวิต แต่มันมิอาจปฏิเสธได้เช่นกันว่า อย่างน้อยที่สุดมันก็คือสัจธรรมบทเล็กๆอันยิ่งใหญ่อีกบทหนึ่ง ของใครก็ตามที่คิดจะเกิดมาเป็นนักเดินทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักเดินทางผู้ที่ไม่เคยมีท่าทีเหน็ดเหนื่อยกับการเที่ยวซอกซอน ตระเวนค้นหาเรื่องราวที่คล้ายถูกเก็บงำอยู่ในส่วนลึกที่สุดของเส้นทาง
เอาอันน้อยล่างได้เนาะ
และเพียรพยายามนำมันออกมาเสนอต่อโลกภายนอก
อันล่าง น้อย
เพียงเพื่อให้คำจำกัดความกับสิ่งที่ได้ทำลงไปนี้ว่า มันคือนิยามใหม่ของคนเดินทาง และมันคือการเดินทางครั้งใหม่ของโจ๋ยบางจากกับทีมงาน ที่มุ่งเป้าหมายแห่งการเดินทางครั้งนี้สำหรับบันทึกถ่ายทำสารคดีในส่วนที่ลึกที่สุด และค้นหาข้อมูลใหม่ๆที่ไม่ได้เพียงแค่เพื่อเอื้อต่อการท่องเที่ยวอย่างเดียว แต่หากเพื่อให้ผู้คนแห่งภูมิภาคอินโดจีน ได้รู้ถึงเรื่องราวแห่งวิถีชีวิต ศิลปะ วัฒนธรรม และประเพณี ที่อาจมีบางส่วนเสี้ยว สอดคล้องหรือแตกต่างกัน อีกสักครู่ หลังจากที่พบกับสิ่งที่น่าสนใจกันแล้ว เราจะกลับมาดูหน้าแรกของบทบันทึกเรื่องราวแห่งการเดินทางครั้งใหม่นี้กันครับ อาณาจักรล้านช้าง หรือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หรือที่เรารู้จักกันดีในนามสั้นๆว่าประเทศลาว หากจะกล่าวกันในแง่ประวัติศาสตร์ ลาวนับเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์แห่งชนชาติมายาวนาน ไม่แพ้ชนชาติใดในแถบภูมิภาคถิ่นนี้ และมีหน้าประวัติศาสตร์หลายหน้า เกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ของประเทศไทยอยู่ไม่ใช่น้อย และหากจะมองกันในแง่ภูมิศาสตร์ แม้สายมหานทีสีทันดรอย่างแม่น้ำโขง จะเป็นเส้นกั้นพรมแดนตามธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ แต่อาณาจักรของแผ่นดินลาวก็กลับนับเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกับประเทศไทยที่สุดประเทศหนึ่ง นั่นจึงทำให้นับเนื่องแต่อดีตกาลมาเนิ่นนาน ที่ผู้คนของประเทศทั้งสอง ต่างมีสายสัมพันธ์และความผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้น จนกลายเป็นคำกล่าวที่มักจะได้ยินกันอยู่เสมอๆว่า ลาวไทยเปรียบประดุจเป็นบ้านพี่เมืองน้อง แต่ในเกือบครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา สถานการณ์ทางการเมืองที่แตกต่าง คือเงื่อนไขที่ได้ทำให้สายสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องสองฝั่งโขง คล้ายต้องห่างเหินกันไป จนกระทั่งเมื่อเวทีแห่งการเมืองของภูมิภาคแถบนี้ได้เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดี มิตรภาพเก่าๆฉันพี่ฉันน้องของลาวไทย จึงดูเหมือนว่าได้หวนกลับคืนมาสู่ฝั่งโขงอีกครั้งหนึ่ง อย่างน้อยที่สุด ขัวมิตรภาพลาวไทย หรือสะพานมิตรภาพไทยลาว ก็คือสิ่งเชื่อมประสานให้มิตรภาพของสองฝั่งโขงมีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนั้น และนับเป็นประจักษ์พยานใหม่อีกบทหนึ่งแห่งหน้าประวัติศาสตร์ของชนชาติทั้งสอง มันเป็นความจริงอยู่อย่างที่ประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้ว่า ในขณะประเทศซึ่งเปรียบประดุจเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ต่างมีนโยบายของการเมืองการปกครองที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ประตูแห่งมิตรภาพในขณะนั้น จึงถูกลั่นกลอนปิดสนิท จนต่างก็แทบจะไม่รู้เรื่องราวความเป็นไปในวิถีชีวิตแห่งสังคมของผู้คนระหว่างกัน และบางครั้งก็เหมือนจะลืมเลือนสายวัฒนธรรมที่มีส่วนเกี่ยวข้องละไม้กันไปในบางขณะ จนเมื่อสถานการณ์และเงื่อนไขทางการเมืองได้เริ่มค่อยคลี่คลายลง ประตูมิตรภาพป่านนี้จึงค่อยๆแง้มเปิดออก และลาวไทยก็กลับมาเริ่มต้นผูกมิตรทำความรู้จักกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อบานประตูแห่งมิตรภาพเริ่มเปิดขึ้นนั้น เป็นเพียงแง้มให้ได้รู้จักกับเวียงจันทน์และหัวเมืองต่างๆริมฝั่งโขง หรือลึกที่สุดก็แค่หลวงพระบางเท่านั้น เรื่องราวในส่วนลึกจากนี้ ยังคงถูกเก็บงำเป็นแดนต้องห้ามสำหรับคนภายนอก จนกระทั่งเมื่อมีข่าวว่า ลาวตกลงตัดสินใจเปิดกว้างสำหรับประตูบานนี้ และอนุญาตให้ทีมงานของเราเดินทางเข้าไปบันทึกถ่ายทำสารคดีได้ โจ๋ยจึงตัดสินใจว่าทริปนี้เราจะเดินทางเข้าไปเก็บเกี่ยวเรื่องราวส่วนที่คล้ายถูกเก็บงำในดินแดนทางภาคเหนือของลาว เพื่อบันทึกเป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดสำหรับรายการส่องโลกอินโดจีน การเดินทางสู่ดินแดนที่ปิดตัวเองอย่างเงียบชีพอยู่ยาวนานเกือบครึ่งศตวรรษอย่างแผ่นดินของลาวตอนเหนือนี้ โดยปกติ มันก็เป็นเรื่องที่มิอาจคาดเดาถึงสถานการณ์ใดๆข้างหน้าได้อยู่แล้ว
อะไรสวยงามมาก
และถึงแม้เมื่อแผนการเดินทางทั้งหมด
อาจจะมีเวลาถ่ายทำอะไรก็
ที่โจ๋ยกำหนดขึ้น
จะไปตกเย็นหน่อยที่
จะได้รับการประสานงานอย่างดี
กลางปีนะ แล้วก็
จากคุณสมพงษ์
พัก และจะออกไปทางเมืองขวาเมืองขวานี้จะต่อไป
แต่นั่นก็หาใช่ว่า เส้นทางทั้งหมดจะสะดวกจนวางใจโดยไม่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจ
ใช้ สิงห์บางคมเนี่ยผู้จัดการอยู่ที่เชียงขวางเขาชำนาญเส้นทางภาคเหนือเขาจะพาไปดูว่าถ้ำมีอะไรอะไรคนท้องถิ่นมันรู้อะไรอะไรดีกว่าจะติดต่ออะไรถ้ามีปัญหาอะไรก็
เพราะทริปนี้ตั้งใจกันไว้ว่า เราจะขับรถกันจากลุ่มน้ำเจ้าพระยา ข้ามฝั่งโขงเข้าไปตะลุยซอกซอนกันให้ทั่วภาคเหนือของลาว เท่าที่เวลาและสถานการณ์จะเอื้ออำนวย มันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าสบายใจนักกับการเดินทางที่มีเพียงข้อมูลจากแผนที่ และคำบอกเล่าเกี่ยวกับเส้นทาง ที่ฟังดูยังค่อนข้างเลือนลางไม่แจ่มชัดนัก แผนการเดินทางทั้งหมด แม้จะถูกกำหนดขึ้นอย่างเร่งรีบ แต่เราก็ได้รับความสนับสนุนการเดินทางจากบริษัททิฟโก้ และบริษัทตรีเพชรอีซูซุ ได้เอื้อเฟื้อรถโฟร์วีล3คันสำหรับการเดินทางครั้งนี้
เด็กก็เก่งขายาว เล่นบอลเก่ง
นอกจากผมแล้ว โจ๋ยตัดสินใจตามเพื่อนเก่าจากดงดอยอย่างโกมินเสือภูเขา ให้ชายหนุ่มอารมณ์ดีแห่งบ้านแม่สลองในอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายมาร่วมทีมในฐานะสารถีคนหนึ่ง เพราะอย่างน้อยเพื่อนเก่าคนนี้เขาก็นับเป็นเพื่อนที่ไม่เคยทำให้การเดินทางต้องหงอยเหงามาโดยตลอด และแห้งหรือธนชัยดีแท้นักข่าวจากนิตยสารชีวิตต้องสู้ คือผู้ร่วมทีมคนสุดท้าย ที่อาศัยติดตามขอร่วมทางไปสังเกตการณ์และทำงานด้วยกับพวกเราในทริปนี้ และที่สุดเมื่อทุกอย่างพร้อม ทีมงานของเรากับรถขับเคลื่อน4ล้อทั้ง3คัน ก็ออกเดินทางจากกรุงเทพมุ่งหน้าไปเริ่มต้นการเดินทางสู่แผ่นดินลาวเหนือกันที่กำแพงนครเวียงจันทน์เมืองหลวงของประเทศลาวเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา กำแพงนครเวียงจันทน์ checkpoint แรกสำหรับการเดินทาง ทีมงานของเราเริ่มต้นซักซ้อมทำความเข้าใจกับแผนที่เส้นทางและแผนการเดินทางทั้งหมดจากคุณสมพงษ์กันอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย เพราะมันคือการเดินทางที่ไม่เคยมีใครทำกันมาก่อน มันจึงเต็มไปด้วยข้อกังขา ทั้งในเรื่องความเป็นไปได้ของเส้นทาง ตลอดจนการกะเกณฑ์เป้าหมายปลายทางของในแต่ละวัน มันจึงทำให้การเดินทางครั้งนี้นอกเหนือไปจากการบันทึกสารคดีแล้ว ยังอาจจะเรียกได้อีกว่า นี่คือการสำรวจเก็บข้อมูลเส้นทางสายหลักของลาวภาคเหนือ ที่ยังไม่เคยมีใครบันทึกอย่างเป็นเรื่องเป็นราวมาก่อน เพราะถ้าจะว่ากันอย่างถึงที่สุดแล้ว แม้แต่อ้ายวรรณศิลป์เจ้าหน้าที่จากกระทรวงแถลงข่าวและวัฒนธรรม หรือแม้แต่อ้ายสิงห์มะคม กับอ้ายหงพันธ์เจ้าหน้าที่จากบริษัทท่องเที่ยวล้านช้าง ซึ่งอ้ายทั้ง3คนเป็นผู้ถูกคัดเลือกให้ร่วมสมทบมาเป็นผู้ประสานงานและนำทางให้กับทีมงานของเรา ก็ยังไม่เคยมีใครเดินทางตามเส้นทางนี้โดยตลอดมาก่อน และเมื่อกว่าทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางพร้อมสำหรับการเดินทาง เวลาก็ล่วงเข้ากว่าบ่าย 2 โมง มันจึงสายเกินกว่าที่วันนี้เราจะไปให้ถึงหลวงพระบางอย่างที่ตั้งใจกันไว้
มีอะไรอะไรคนท้องถิ่นมันรู้อะไรอะไรดีกว่าติดต่ออะไรไม่มีปัญหาเลย
อ้ายสิงห์มะคม หรือที่เขาบอกกับผมอย่างกันเองว่าให้เรียกเขาสั้นๆว่าสิงห์นั้น โดยพื้นเพของหนุ่มลาวหน้าเข้มนิสัยรักสนุกผู้นี้เป็นคนเชียงขวาง และมีฐานะหน้าที่การงานเป็นถึงผู้จัดการทั่วไปของบริษัทท่องเที่ยวล้านช้าง และดูเหมือนจะเป็นนักเดินทางคนหนึ่งที่เคยตระเวนท่องเที่ยวอย่างโชคโชนในดินแดนทางภาคเหนือ เขาจึงถูกอุปโลกแต่งตั้งให้เป็นผู้นำทางนั่งคู่นำหน้าขบวนไปกับผมโดยปริยาย เป้าหมายปลายทางของพวกเราที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนไปในวันนี้ อ้ายสิงห์บอกกับผมว่า เราจะหยุดแวะดูความสวยงามของหมู่ภูเขาหินที่โอบล้อมเข้ากับสายน้ำกันที่วังเวียงก่อน แล้วคงจะต้องไปหยุดพักค้างคืนกันที่เมืองกาสี เมืองเล็กๆระหว่างทางไปหลวงพระบาง ครับ และนี่คือบทเริ่มต้นของทริปที่เรียกได้ว่าเป็นการเดินทางที่สาหัสที่สุดทริปหนึ่ง จากรายการสารคดีส่องโลกอินโดจีน สัปดาห์หน้าโปรดติดตามบทแห่งการเดินทางบทต่อไป อันเป็นเรื่องราวของเส้นทางหมายเลข13เหนือ มุ่งหน้าสู่หลวงพระบาง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ